ศึกลาลิก้าสเปนพักเบรกหนีหนาว แต่ RS Sport LA LIGA ไม่พักส่งต่อความมัน จัดหลากหลายแมตช์สะใจช่วงครึ่งฤดูกาลแรก ต้อนรับปีใหม่ระหว่างวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันศุกร์ที่ สี่ มกราคม ศึกดาร์บี้แมตช์สุดดุเดือดเร้าใจของสองทีมคู่ปรับร่วมเมือง แมตช์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เกมพลิกล็อกช็อกโลก เกินกว่าคำว่าเหลือเชื่อ เน็ตบัสเตอร์ แมตช์สุดระทึกที่ยิงประตูกันแบบถล่มทลายไม่มียั้ง เอลกลาซิโก ศึกดาร์บี้แมตช์อันดับหนึ่งของโลก เรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนา ที่เป็นมากกว่าเกมฟุตบอล แมตช์ดราม่าจากผลที่ว่าแน่ แปรเปลี่ยนเป็นแบบที่ไม่มีใครคาดคิด บาร์ซ่ามาเนีย รวบรวมแมตช์สุดประทับใจเพื่อสาวกทีมบาร์เซโลนา มาดริดดิสตาคัดสรรเกมรุกที่ดุดันของเหล่าบรรดานักเตะค่าตัวพันล้าน เพื่อแฟนทีมราชันชุดขาวโดยเฉพาะ ความมันระดับโลกแบบนี้ต้อนรับปีใหม่ต้องที่ RS Sport LA LIGA เท่านั้น